สิ่งที่เป็นบุญออกจากใจของตนเอง
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็จะเป็น
น้อม เพื่อ
ในพิธีงานนะครับ
บริจาค วัตถุบูชาองค์พระรัตนตรัย
ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
มีข้าวสารอาหาร
ที่วัดป่า
มีมาม่า
แสงธรรม
มีทุกสิ่งทุกอย่าง
นะครับอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ
คือ
ครับ
ตรงกับว่ามหาองค์สุกุลอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย เงินมหาบังสุกุลกิเลสพระธรรม
พระคุณเจ้ากำลัง นะครับ เตรียมตัวจะออกรับบิณฑบาตนะครับวันนี้คนเยอะมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ
วังเขาเขียวโดยพระคุณหลวงพ่อสมภารสมโณนั้น
นะครับ
หนึ่งปี มีหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้น
ครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องสังฆทานต่างๆนะครับที่ญาติโยมนะครับนำมานะครับ ถวายนะครับในงานวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเอาเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องสังฆทานนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ขอประชาสัมพันธ์แจ้งการโยมสาธุชนที่รอตักบาตร เป็นคุณลุงและควายต่าง
ในเครื่องสังฆทานนะครับ ที่ญาติโยมนำมา
การตักบาตรโยม
ในงานวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หน้าโรงทาน ที่อยู่ที่หน้าโรงใหญ่นี้จะไม่มีจะไม่ให้อยู่ตรงนี้นะโยมนะ การตักบาตรจะเริ่มมาจากนู้นเลยโยม ลานจอดรถข้างเจดีย์ข้างพระเจดีย์พระมหาเจดีย์ เพราะฉะนั้น
นี่ก็จะเป็นเครื่องสังฆทานต่างๆนะท่านผู้ชมนะครับที่ญาติโยมนำเข้ามานะครับถวายนะครับ
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่อยู่ด้านหน้านี้
นะครับ
พ่อแม่ครูอาจารย์
ที่วัดป่าแสงธรรมนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ได้เมตตาแจ้งมาว่า
อำเภอวังน้ำเขียวนะครับท่านผู้ชม
ไม่อนุญาต ให้อยู่ด้านหน้า
ผมว่า ถือว่าเป็นบุญนะครับได้มีโอกาสนะครับ
เต็นท์โรงทาน เพราะเต็นท์โรงทานนี้
ได้มาร่วมท่านนะครับในวันนี้ผมจะได้เดินทางมากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
จะเอาไว้ให้ญาติโยมเข้ารับ แก่ครูอาจารย์เท่านั้น
จากจังหวัดสกลนครนะครับ
ดังนั้น คุณแม่เรียนจะไม่ได้กระดาษมาถึงตรงนี้
ก็มีโอกาสได้ถ่ายทำ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับซึ่งเป็นช่อง
นะ การบิณฑบาต
damrong Channel เก้าแปด
จะเริ่มจาก
วันนี้นะครับถือว่า
ลานจอดรถเลย
ได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วมงานแล้วก็ได้ถ่ายทำ
ลานจอดรถ ข้างองค์พระมหาเจดีย์
วิดีโอนะครับในวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ ได้ยินหรือว่าญาติโยมที่อยู่หน้าโรง แสดงว่าท่านยืนอยู่ที่อ่า ท่านต้องขยับขยายเลื่อนไปเร็วเลื่อนไปเดินไปเรื่อยพุทโธพุทโธไปนะเพราะว่า
ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณที่จัดงานนะท่านผู้ชม
ไว้ ให้ญาติโยมมา เดินเวียนเทียน เดินประทักษิณเวียนเทียน
พระคุณเจ้ากำลังเตรียมตัวที่จะออกรับบิณฑบาตนะครับ
ตอนที่เราจะเวียนเทียนกันก็ วันสำคัญเนาะส่วนมากวันทั้งหลายทั้งปวงเป็นวันสำคัญจึงเดินเวียนเทียนสามรอบ แต่นะก็แสงธรรมของเราอยู่อย่างนี้ เดินเวียนเทียนทุกวันอยู่โดยเฉพาะญาติโยมที่มาทำบุญตักบาตร ที่หน้าวัดจะรู้ว่านี่คือ ความตั้งใจจริงแห่งพระคุณหลวงพ่อโสภาสมโณ อยากให้ญาติโยมนั้น มีเหตุเป็นบุญเป็นกุศลทุกวัน การ
ครูบาอาจารย์ท่านเตรียมตัวจะออกรับบิณฑบาตแล้วครับ
จ้าสบายดีเนาะค่ะ
อ้าวสบายดีสบายดี
ฟ้าคุณไงเรา
เป็นพ่อแม่เนี่ย
เรามาหลายคน ใช่
ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณนะครับ วัดป่าแสงธรรมนะครับที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งมีพระอาจารย์โสภานะครับท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่นะครับเป็น ลูกศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์นะครับท่านป่าประตาดเรานะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับประชาชนมากเลยนะครับวันนี้นะครับ นะครับนะครับเยอะมากเลยนะครับ ครับ ขณะนี้นะครับ เวลานี้นะครับครูบาอาจารย์นะครับท่านก็กำลังเตรียมตัวที่จะออกรับบิณฑบาตแล้วนะครับ เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่เดินกำลังจะออกเตรียมตัวรับบิณฑบาตนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณนะครับวัดป่าแสงธรรมนะท่านผู้ชมครับที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์กำลังจะเดินออกรับบิณฑบาต ครับขณะนี้นะครับพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับกำลังออกรับ บิณฑบาตนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณเจดีย์นะท่านผู้ชมนะครับ ครับเจดีย์นะครับเจดีย์พระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมนะครับวิสุทธิมงคลนะครับ นะครับวิสุทธิมงคลก็คือฉายานะครับหลวงตามหาบัวนะครับวัดป่าบ้านตาดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นเจดีย์นะครับขนาดใหญ่มากนะครับเจดีย์นี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ข้ามเส้นเลยเอาข้ามเส้นเลยอะ ข้ามเส้นเหมือนเนี่ยครับบูแล้ว ใหญ่ข้ามนะ
อันนี้พระคุณเจ้าก็ได้ออกพระบิณฑบาตนะครับที่บริเวณวัดป่า แสงธรรมนะครับท่านผู้ชมนะครับอำเภอวังเขียวนะครับจังหวัดนครราชสีมา นะครับท่านผู้ชมนะครับ พระเจ้าจะเริ่มบิณฑบาตนะครับบิณฑบาต จากหน้าบริเวณพระเจดีย์พระมหาเจดีย์นะครับ ท่านก็จะเริ่มรับบิณฑบาตไปเรื่อยนะครับ ไกลมากนะครับประชาชนเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ประชาชนเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม
เราจะเดินไปเลยอ่ะยาวเดินไปเลย
ประชาชนก็เยอะพระคุณเจ้าก็เยอะนะครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ประชาชนก็เยอะพระคุณเจ้าก็เยอะนะครับตอนนี้นะครับเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาให้ความเลื่อมใสศรัทธามากนะครับ ที่วัดนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม เยอะมากท่านผู้ชมนะครับพระคุณเจ้าเยอะมากแล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็เยอะมากนะครับวันนี้นะครับ เยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าเป็นบุญกุศลนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ท่านได้รับชมในช่องน้ำมนต์ Channel เก้าแปดนะครับ ขอให้ท่าน ทุกทุกท่านนะครับ จงได้รับในสงฆ์โดยทั่วหน้ากันนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาถ่ายทำกับช่องน้ำมนต์ Channel เก้าแปดให้ท่านได้รับชมนะครับที่ท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่วัด วัดแสงวัดป่าแสงธรรมนะครับวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมแล้วพระพุทธเจ้าจะออกรับบิณฑบาตตั้งแต่หน้าพระมหาเจดีย์นะครับไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ไกลมากนะครับ ระยะทาง ร่วมกิโลนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ประชาชนนะครับที่มารอใส่บาตรของพระคุณเจ้าในวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชม ท่านผู้ชมครับพระคุณเจ้านะครับที่ออกรับบิณฑบาตนะครับที่ ไปก่อนนั้น จนจะสุดสายแล้วนะครับแต่ทางนี้พระคุณเจ้ายังไม่หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเยอะมากเลยนะครับ นะครับ ด้วยความ เคารพเลื่อมใสศรัทธานะครับของพระคุณเจ้านะครับที่ท่านเดินทางจาก หลายสายมานะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เยอะมากเลยนะครับ นะครับศรัทธาญาติโยมก็เยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ที่ท่านได้ออกเดินทางไป เดิน รับบิณฑบาตไปนะครับ จนจะสุดสายแล้วแต่ทางนี้พระคุณเจ้ายังยังไม่หมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่หมดเลยนะครับ ครับ ทางแถวนี่ยังไม่หมดเลยนะครับยังยังไม่หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะมากท่านผู้ชมนะครับพระคุณเจ้าเยอะมากแล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็เยอะมากนะครับวันนี้นะครับ เยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าเป็นบุญกุศลนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ท่านได้รับชมในช่องน้ำมนต์ Channel เก้าแปดนะครับ ขอให้ท่าน ทุกทุกท่านนะครับ จงได้รับในส่งโดยทั่วหน้ากันนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาถ่ายทำกับช่องน้ำมนต์ Channel เก้าแปดให้ท่านได้รับชมนะครับที่ท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่วัด วัดแสงวัดป่าแสงธรรมนะครับวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมแล้วพระพุทธเจ้าจะออกรับบิณฑบาตตั้งแต่หน้าพระมหาเจดีย์นะครับไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ไกลมากนะครับ ระยะทาง ร่วมกิโลนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ประชาชนนะครับที่มารอใส่บาตรของพระคุณเจ้าในวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชม ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นประชาชนที่มารอใส่ใส่บาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่บริเวณวัดป่าแสงธรรมนะครับนะครับ ครับคือเป็นสายวัดป่าสายหลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตาดของเรานะท่านผู้ชมนะครับประชาชนเยอะมากนะครับระยะทางเป็นกิโลเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นพระคุณเจ้าที่จะรอใส่บาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะท่านผู้ชมนะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ก็คือบริเวณในงานของวัดเอ่อ ป่าแสงธรรมนะท่านผู้ชมนะครับ ครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เยอะมากเลยนะครับประชาชนเยอะมากเลยนะครับ เยอะ ครับเยอะจริงๆนะครับศรัทธาญาติโยมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับนี่ก็คือประชาชนนะครับที่รอตักบาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับเยอะจริงๆนะครับเยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ พระคุณเจ้าเยอะมากนะครับ เยอะมากจริงๆนะครับ พระคุณเจ้าเยอะมากนะครับเยอะจริงๆประชาชนนะครับศรัทธาญาติโยมเยอะมากนะครับพระคุณเจ้าก็เยอะนะครับท่านผู้ชมครับเยอะจริงๆนะครับ เยอะมากนะครับพระคุณเจ้าเยอะมากจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะมากเลยนะครับ พระคุณเจ้าเยอะมากจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ คนก็เยอะมาก เยอะจริงท่านผู้ชมนะครับ โดยเฉพาะศรัทธาญาติโยมนะครับ นะครับระยะทางกิโลนะท่านผู้ชมนะครับ เรื่องจริงเลยนะครับ สำนักงานนี้มีทั้งพระไทยพระเทศนะท่านผู้ชมนะครับ คนเยอะมากนะครับ
ถ้าเป็นพระผู้ใหญ่ก็จะเป็นแบบที่พูด
เจ้ากำลังมาก็อยู่นะท่านผู้ชมก็เดินทางมาถึงมาถึงก็มีนะครับท่านผู้ชม เยอะจริงนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับขอทุกท่านนะครับและท่านรับชมช่อง damrong Chanal เก้าแปดวันนี้นะครับขอได้บุญได้กุศลร่วมกันนะท่านผู้ชมนะครับ นะขอบคุณเจ้าเยอะจริงๆนะครับ เยอะมากเลยนะครับ
จอดตันทางออกอีก อ่า ไปจอดตันทางเขาอีกดิ
เยอะมากท่านผู้ชมนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับงานนี้นะครับ
จะไปไหมลงไป บอกแม่แล้วว่า
ครูบาอาจารย์ท่านเยอะเยอะมากนะครับ วันนี้นะครับ นี่คือครูบาอาจารย์นะครับท่านออกรับบิณฑบาตครับเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่จะทำกิโลเลยนะครับ ครับขอให้ทุกทุกท่านนะครับที่ท่านผู้ชมนะครับอยู่ในขณะนี้นะครับ อ่าจงได้รับส่วนบุญกุศลร่วมกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เยอะมากนะครับเยอะจริงนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็คือบริเวณนะครับบริเวณวัดป่าแสงธรรมนะครับท่านผู้ชมนะครับอำเภอวังเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เยอะมากเลยนะครับ งานนี้นะครับ เยอะมากเลยนะครับ ขอทุกทุกท่านนะครับจงได้รับอานิสงส์ร่วมกันนะครับในวันนี้ที่ท่านได้ดูนะครับที่ท่านได้ชมในช่องมนชัยเก้าแปดนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เยอะจริงๆนะครับดูที่นะครับท่านผู้ชมครับ เยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับขณะนี้บางบางรูปนะครับที่เดินทางมาเพิ่งจะมาถึงก็มีนะท่านผู้ชมนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ครูบาอาจารย์เยอะมากเลยนะครับ ศรัทธาญาติโยมมาเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับงานนี้นะครับ นี่ก็เป็นนะครับครูบาอาจารย์นะครับท่านออกรับบิณฑบาตนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ครับนี่ก็ด้วยบารมีของอ่าครูบาอาจารย์นะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าครับ อ่าสามเณรน้อยก็มีนะครับ นะครับ อ่าเดินไกลด้วยนะครับท่านผู้ชม เป็นกิโลเลยนะครับ ครับศรัทธาญาติโยมนะครับท่านศรัทธาญาติโยมที่มาในงานนี้ครับมาหลายจังหวัดนะครับท่านผู้ชมนะครับเยอะเลยนะครับ ครับ
หนึ่งนขสองสี่
เยอะจริงๆนะครับ
หนึ่งเก้ากรุงเทพมหานคร
เยอะมากนะครับหลายจังหวัดนะครับที่มานะครับ โดยเฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์อาศัยวัดป่าเรานะครับเยอะจริงๆนะครับ
ขอความกรุณา เคลื่อนรถของท่านด้วยนะครับ
นะครับ
เพราะว่า
เยอะมากเลยนะครับ
รถที่จอดอยู่ด้านข้าง กองมหา วังสกุล นะครับจะกีดขวางใน การ ที่รถ จะเข้า ออก มา ลงกองมหาวังสกุลหรือว่าจะลง
ศรัทธาญาติโยมมากเลยนะครับเยอะเลยนะครับหลายจังหวัดนะครับท่านผู้ชมนะครับ
กองมหา วังสกุล กลับไปยังวัดต่างๆเนี่ยมันจะไม่สะดวกนะครับก็ขอความกรุณาด้วยนะครับ ขึ้น นะ ก็คือสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยเหตุและปัจจัยปฏิจจสมุปบาทคือเพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ เพราะฉะนั้น ที่เราทั้งหลายเห็นนี้ คณะศิษย์นะหรือว่าญาติโยมที่มาร่วมงาน ขอความกรุณามาต่อในช่วงที่ หมดที่ที่อาหารส่งไปหมดนะ จะรบกวนโยมช่วยยกอาหาร ก็ไปตั้งตามสถานที่ที่ ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาหารได้จัดไว้เพราะฉะนั้น โยมที่มาถึงแล้ว อันไหนที่จะเป็นบุญกุศลสำหรับเรา จงอย่าพอใจในบุญที่ทำไปแล้วส่วนไหนที่เรายังจะพอทำได้นะหยิบนู่นช่วยนี่ทำได้ทั้งสิ้นเลยนะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะญาติโยมที่แข็งแรง ยังมีร่างกายแข็งแรงอยู่ กรุณา เดินต่อแถวไปทางฝั่งนู้นเพื่อญาติธรรมของเราที่มาทั่วประเทศ ขอให้ญาติธรรมที่มานี้ได้อิ่มเมื่ออิ่มใจแล้วก็ต้องอิ่มท้องต่อไปด้วย ให้อิ่มท้องก่อน แล้วจึงไปสู่ ประโยคสุดท้ายว่าก็เป็นลำดับสุดท้าย เราทั้งหลายที่มานั้นต่างก็มาด้วยจิตใจที่งดงาม ครูบาอาจารย์ ที่มานั้นท่านมาด้วยความเมตตาต่อพระครูอาจารย์โสภาและในขณะเดียวกันคณะศิษย์ที่เป็นบรรพชิตก็มาด้วยความเคารพ
สวะโหเต ยะถายะทุปปัจจติ ติ รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ดุ คาโลกาพยาเวลาโส หาสัตโตโยปัตตวา อาเน กันตรายาเป เวนัสสันตุเสสโต จายาสิเตธนังลาภัง โสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจา โภคังวุติกยัสวะ สา วัสสะ จายุจา ชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุ